สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำการใส่ใบ ตัวเครื่องขัดกระดาษทรายนะครับของ POLO รุ่น ดี บี หกเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับตัวนี้เครื่องขัดกระดาษทรายสายพานนะครับก็จะมีสายพานนะครับวันนี้เราก็มาสาธิตให้ดูนะครับอันดับแรกเลยก็คือลูกศรอยู่ที่ใบนะครับลูกศร แล้วก็ดูที่ลูกศรที่เครื่อง ฉะนั้นมันจะกำหนดทิศทางการหมุนของกระดาษทรายเพราะว่าเราใส่สวนไม่ได้ถ้าใส่สวนปุ๊บจะทำให้ตัวนี้หลุดหรือขาดออกรอยต่อตัวนี้ก็กดตัวลูกกลิ้งลงนะครับ ทิศทางกระดาษทรายนะครับวิ่งไปข้างหน้าย้อนกลับมาข้างหลังก็จะใส่ในทิศทางนี้ ครับแล้วหลังจากนั้นนะครับพอเราใส่แล้วเนี่ยก็จะมีด้านนี้นะครับตัวปรับตั้งใบนะครับในกรณีเพื่อดูว่ากระดาษทรายตัวนี้วิ่งออกทางซ้ายหรือทางขวานะครับเราก็จะมาลองรันเครื่องดูนะครับ ครับในการตั้งนี้ก็จะเห็นอยู่นะครับว่ากระดาษทรายมันจะสามารถเลื่อนซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับเพราะบางครั้งอ่ะลูกค้าใส่ค้างไว้เงี้ยหรือว่าตัวนี้มันล้าพอใส่ปุ๊บมันอาจจะหมุนไปทางใดทางหนึ่งโดยอัตโนมัติเลยแบบหมุนเร็วๆปึ๊ดเข้าไปติดชนเงี้ยก็ต้องมาตั้งตรงนี้ก่อนนะครับต้องค่อยๆหมุนดูว่ามันตอนนี้มันไปขนาดไหนเพราะบางทีโอกาสที่มันล้าหรือมันค้างมันเป็นไปได้นะครับตัวนี้ ครับในอีกกรณีหนึ่งนะครับพอเราตั้งตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยตอนนี้เราเอาชิ้นงานมาวางเพื่อใช้งานเนี่ยบางทีเรากดเนี่ยมันอาจจะทำให้ตรงนี้มันขยับได้ฉะนั้นก็มาตั้งซ้ำอีกรอบหนึ่งอีกขยับอีกนิดนึงว่ามันยังอยู่ตรงกลางไหมนะครับพยายามให้กระดาษทรายอยู่ตรงกลางลูกกลิ้งเสมอนะครับจะเหลือขอบขอบไว้นิดนึงเวลาทำงานเพื่อจะได้ไม่กินกับตัวกาดมันนะครับว่าจะเอียงซ้ายหรือเอียงขวา สำหรับรุ่นนี้นะครับสามารถปรับตั้งได้นะครับก็เป็นน็อตตัวนี้สำหรับการคลายหรือการปรับนะครับก็ ยกเสร็จแล้วล็อกการแล้วก็ขัน แล้วตัวนี้ก็สำหรับวางฐานขนานนะครับไม่ลง สำหรับรุ่นนี้ก็มีตัวขัดวงกลมเก้านิ้วอยู่ด้านข้างนะครับตัวฐานสามารถปรับองศาได้ ตัวสำหรับตัวจับตั้งฉากชิ้นงานนะครับสามารถปรับได้นะครับถึงหกสิบองศานะครับตัวนี้เอียงซ้ายเอียงขวาได้สามารถสไลด์ได้นะครับ สรุปนะครับก็คือพยายามตั้งใบให้อยู่ตรงกลางนะครับเลือกเบอร์กระดาษทรายให้เหมาะกับชิ้นงานนะครับตรงนี้ก็มีพวกกระดาษทรายหยาบสำหรับงานขัดทั่วไปนะครับหรืองานขัดโลหะก็เปลี่ยนกระดาษทรายเอาตอนนี้ก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ